จะเป็นยังไงถ้าผมเอาชีวิตรอดในโลก minecraft ปรสิต สามวัน และในวันแรกผมก็เกิดมาในเกาะร้าง ก็คือวันที่ศูนย์ก็เกิดมาในเกาะร้างเลย นะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ ออกจากเกาะก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่า มันมีปรสิต อยู่ในน้ำครับผม ก็เลยต้องสร้างบ้านเบสิกไปก่อนก็คือ บ้านเออ บ้านบ้านดิน มันบ้านดินบ้านทรายอะไรก็แบบ มันก็เออมันก็จะเป็น ประมาณ มันก็จะเป็นประมาณแบบ แบบนั้นแหละเออแบบเนี้ย แบบเนี้ยกำลังสร้างอยู่โอเค ก็ไปคุยกับเต่านิดนึงอะนะ แล้วหลังจากนั้นก็เออเลื่อยเปื่อยมากๆก็คือได้บ้านแล้วนี่ ก็ อย่างน้อยก็มีจุดเซฟนะ และในตอนกลางวันก็ไม่มีอะไรมาก แต่หายนะก็คือ เออมันมี monster แล้วก็ตอนกลางคืนนี่แหละ และตอนกลางคืนก็ได้มาเยือน และผมก็ได้เจอกับ เออ ก็ได้เจอกับไอ้ปรสิตแล้วก็เพ่นแนบตีตีที่เนี้ย เออ แล้วก็มีปรสิตอีกเยอะเลยนะเออ มีปรสิต เอ็น พี ซี หมูหมากาไก่อะไรไม่รู้ และหลังจากนั้นก็เช้า และตอนเช้าก็ไม่มีอะไรมากแต่ ที่น่ากลัวก็คือมันมีก้อนเนื้ออะไรด้วยแล้วมันก็ไม่แพ้แสง และหลังจากนั้นก็วันที่หนึ่งนะครับ แล้วผมก็ได้เจอกับ ซอมบี้ที่มันอะแทบอะแทบแล้วมันอยู่ในน้ำแล้วมันว่ายไม่ได้ แล้วผมก็ได้เจอทริคนะครับ มันสามารถตีขณะที่มันอยู่ในน้ำได้ทุกคน มันแพ้น้ำด้วยทุกคน และหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรทุกคนก็ วิ่งไปฆ่าพวกซอมบี้บ้างนะทุกคน ก็คือ เออก็นั่นแหละก็ไปฆ่าพวกซอมบี้ก็เรื่อยเปื่อยมากเลยแล้วก็ตายอย่างนั้นตายอย่างนั้นแหละ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ เอิ่ม ตอนกลางคืนนะ ที่บอกว่าน่ากลัวก็คือเออ มัน มีมีหมูมาด้วยอ่ะมีหมูมาเพิ่มอ่ะ ก็ มัน มันมีหมูมีแกะ ปรสิตมีหมูแกะปรสิต มีไก่ปรสิตมาเพิ่มด้วย ก็ นั่นน่ะ แล้วไอ้ก้อนเนื้อที่ผมเจอตอนแรกมันก็มาด้วยมันใหญ่ขึ้นด้วย แล้วเออ ก็ไม่มีอะไรนะ มันก็แค่เพิ่มแค่นี้ไม่มีอะไรหรอก อ๋อแล้วมันก็มีเออม้าปรสิตด้วย หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยแต่ว่ามีวัวปรสิตอยู่มีวัวปรสิต แล้วก็ไม่มีอะไร และหลังจากนั้นก็เออ เออก็ก็เช้าแล้วก็ วันที่สองนะครับ และในวันที่สองผมก็เจอไอ้ก้อนเนื้ออันนั้นอีกแล้วนะ ไอ้ก้อนเนื้อนั้นมันก็ตีเดียวตายอ่ะเหมือนมันเป็น ร่างวิวัฒนาการแล้วมัน มันก็ drop เออของอะไรก็ไม่รู้ด้วยเก้าชิ้น เนี่ยครับ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกตอนกลางวัน แต่ว่าตอนกลางคืนนี่คือ โหด มากมาก ก็ได้เจอ creeper ด้วยนะ แล้วผมก็ คิดได้ว่าถ้าเราขึ้นที่สูงเนี่ยมันจะเป็นยังไงผมก็พยายามขึ้นที่สูงแล้วมันก็ร่วงลงมา นะครับมันมีตัวอะไรไม่รู้ร่วงลงมา มันผลักร่วงลงมาเนี่ยครับผม แล้วมันก็ตัวแมงมุมเพิ่มขึ้นมาด้วย เนี่ยครับ ก็นะก็ดูเป็น timelapse ไปนะครับ ดูตายไปรัวๆเลยดู ตูมตามตูมตาม แล้วในวันที่สามผมก็เออ แล้ววันที่สามตอนวันตอนกลางวันไม่มีอะไรนะครับผมเออ เออก็คือ เอิ่ม ต้องต้องพูดยังไงก็ก็มันดูเงียบเงียบแปลกๆนะครับ แค่ม้าม้า แล้วมันก็มีเออ นะครับ แล้วก็อะไรมัน และหลังจากนั้นก็ในตัวผมก็มีไข่อะไรไม่รู้แล้วมันก็มี ไอตัวประหลาดอะไรก็ไม่รู้โผล่มาแล้วมันก็มีอะไรไม่รู้โผล่มานะครับ <laughs> เออ แล้วมันก็มีหมูปรสิต เออแบบไม่แบบแบบไม่เป็นร่างแมงมุมนะครับ แล้วมันตีโคตรแรงอ่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลองเสกดูนะมันจะเป็นอะไร แล้วมันก็เออเป็นไอ โครงกระดูกกลายพันธุ์นะครับ <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเขา เออเออ จะเรียกกับแล้วไหมและหลังจากนั้นก็เช้านะครับผม และสำหรับใครที่ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับผม